พี่เต้นข้างกำแพงกันพี่เต้นมาเนี่ย <laughs> พลัดลงดังตึง รถวีวอนู่มาเลยไอ้แม็กไอ้น้องบ่าวพี่มันโทรแจ้งสารุรถโรงพยาบาลเลยมารับคนพลัดตึกหน่อย ตึงเขาถามว่าคนพลัดตึกแล้วตอนนี้เสียชีวิตไหมหรือว่ายังไง พี่นอนจักอยู่มันนี่เลย แล้วก็จักอยู่เนี่ย วัวนี่ฟาดพื้น วัวยังรอยแผลอยู่เลยแม่เนี่ย นี่รอยแผลนี่ ฟาดหัวเลือดปานเม็ดเนาะ ก็ตกใจกัน ตอนลงหมอถาม พอไปโรงพยาบาลหมอถาม เอาแล้วทำยังไงมาถึงได้พลัดตึกอ่ะ อ๋อ ไม่ เต้นเพลงตะตุงตวง หมอว่าอะไรนะ เต้นเพลงตะตุงตวงให้ FC ดูแล้วก็มันพลัดลงตังตึง หมออะไรวะ งงชิบหาย อะไรตะตุงตวงของเธออ่ะ นั่งดีๆ หมอจะเย็บแผล เย็บแผล ว่าทำมาบอยแต่หมอ กูแกก็ว่าเอา หมอว่า เออ ขอโทษที <laughs> พอดีไม่ทันได้ยิน หมอยังงงอยู่ ทำไมเต้นตะตุงตวงบนตึกแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับพลัดตึกอ่ะ อ๋อ ไม่ ผมไปทำแบบนี้นี่ ทำแบบไอ้เต้นหลกๆ มันเต้นไอ้หมอเลย ตานะ พลัดลงกลางตึงตายโหงไม่ได้หมอ <laughs> ดีไม่หัวฟาดพื้นตาย จึงได้พอวัดลุงว่าไง เออ ก็ดีแล้ว เธออย่าไปเล่นอะไรแผลงๆ นะ มาเย็บแผลให้นอนเขา พี่ว่า เออ นอนเลย เอ็นดูหมอเหมือนกัน หมอได้ตาย โอ้ย เปรตนู่กันเอ็กซเรย์ กูจะเดี๋ยว วันก่อนพี่แขนหักอยู่ปะนี่ ใช่ไหม แขนพี่โดกหักไอ้ ทุกมันให้พี่ยืดไปเนี่ย พี่ว่า เอ้า พี่ยืดไม่ได้ พี่ยืดไม่ได้ ยืดไม่ได้มันเจ็บ อ้าว แล้วจะทำยังไงอะ คนไข้ คนไข้ก็ยืดดิ ว่ายืดไม่ได้ มันด่ากูแล้ว อ้าว แสดงว่าคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือ กูไอ้นายอี กูไม่ให้ความร่วมมือ เพื่อกูเจ็บอีเปรต ถ้าแขนหัก หักเพื่อไม่ทำเพื่อ มันด่ากูพักเดียว อ้าว งั้นแกล้งหมอไปเลย คนไข้ไม่ให้ความร่วมมือ ว่ารวมแตกอีหน้าตั้งแต่ เย็ดแม่มันด่ากูพักเดียวเลย ไม่รวมเรากับพวกไม่ ใช่ไหม มันด่ากูว่าเดี๋ยวก่อน มันงอไม่ได้ อย่างนี้ก็เอ็กซเรย์ไม่ได้ กว่าอย่าเตะ อย่าเตะ อย่านี่ อย่าแตกนะ พี่เร่งดีๆ อะ หมอทำเบาๆ หน่อยหมอ ไม่ใช่หมอที่อยู่บ้านนึงหรือไง เอ็กซเรย์ ก็คนไข้มันโยกไม่ได้ มันโยกไม่ได้ ให้ทำเพื่อนอยู่แบบนี้อ่ะ มันโยกไม่ได้ เก็ตอีตายโอ้ไม่ด่ากูพักเดียว เนี่ยเล่นแผลงๆ สมควรเว้ย แต่เดี๋ยวมัน นะน้องนะ ใครรับปลากรอบพิมพ์รหัส A1 ได้เลย A ตัว A แล้วก็เลข 1 นะน้องนะ ได้ลุ้นรับรางวัล 2,000 บาท ต่อเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยว่าได้ใคร แล้วพี่จะประกาศกัน พี่ประกาศว่าได้ใครต่อเดียว ประกาศหน้าเฟซเลยว่าได้ใคร นะน้องนะ รางวัล 2,000 บาท พี่จะสุ่มหมายเลขเลยน้อง เดี๋ยวแป๊บเดียวนะน้องนะ